ดรซันนะครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านศิลปินแห่งชาติ เป็นพระเอกที่มีผลงานกว่า หกร้อย เรื่อง แล้วก็เป็นขวัญใจของประชาชนชาวไทย แล้วก็เรียกว่าเป็น คนที่เล่นหนังเล่นละครมากที่สุดในในโลกเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับในโลกเลยนะครับ
ในโลกครับในโลกครับ
เป็นโอกาสที่ Exclusive มากเลยสำหรับที่พวกเรานักแสดงของมหามงคลฟิล์มนะครับ
ในโลกครับ
จะได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมแล้วก็ขอพรท่านถึงบ้านเป็นพิเศษในวันนี้ครับ ก็อยากให้คุณพ่อช่วยอวยพรบริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นในฐานะที่ปีนี้เราครบเดือนนี้นะครับเราครบรอบบริษัทนะครับ
ครับผม
อวยพรครับ ครบรอบครับ
ในโอกาสที่เป็น พิเศษ เป็นพิเศษจริงๆนะวันนี้ เพราะว่าหนึ่งเราได้พบกับพวกคุณทั้งหมดทั้งหมดนี่เป็นเป็น เป็นสุภาพบุรุษเป็นสุภาพสตรีและก็เป็น
หนูน้อย
สุภาพบุรุษตัวน้อยๆนี่ของแสบตาคนนะคะ
หนูน้อยเป็นหนูน้อยครับหนูน้อย
เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆ ที่มีปีที่มีประโยชน์ ที่มีความสุขที่มี ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างกันและกันและกันแล้วขอให้
ครับ
บรรลุถึง ผลสำเร็จของทุกคนทุกท่านที่ต้องการที่จะมี ความสุข ความปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ สำเร็จ
ครับ
สำเร็จ
ครับก็นั่นก็คือ
โดยทั่วถึงกันทุกคนทุกท่าน
นั่นก็คือสิ่งที่พ่อแอดนะครับได้ให้พรกับพวกเรา ชาวนักแสดงของบริษัทมหามงคลฟิล์มนะครับตอนนี้ก็ เนื่องจากปีนี้เนี่ยมหามงคลฟิล์มได้รับเกียรติจากช่องเก้านะครับให้ทำละครเทิดพระเกียรติทั้งวันพ่อแล้วก็วันแม่ครับวันนี้นักแสดงในกลุ่มของวันแม่ที่มาเรียกว่าเราเพิ่งถ่ายทำกันร้อนๆเสร็จไปเมื่อวาน แล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็ยังถ่ายทำต่ออีกอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้วันนี้พักกองหนึ่งวันมาเยี่ยมเรียกว่าเป็นขวัญใจประชาชนในวันนี้ก็คือพ่อแอดนะครับก็อยากทราบความรู้สึกของนักแสดงแต่ละคนที่ได้ร่วมงานกับบริษัทมหามงคลฟิล์มครับ
ค่ะก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้มาเยี่ยมเอ่อท่านศิลปินแห่งชาตินะคะ
อ๋อ โอเค ครับ
เป็นพระเอกตลอดกาลของ เอ่อคนไทยนะคะ แล้วก็เป็นนักแสดงที่แสดงหนังเยอะที่สุดในโลกด้วยนะคะ มีความเอ่อเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิตเลยนะคะ ก็เอ่อ มีความภาคภูมิใจที่ได้เล่นละครกับมหามงคลฟิล์มนะคะ ถ้าเผื่อใครนะคะ สนใจที่จะเติบโตในวงการบันเทิงนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ
สนุกไหมคะเล่นละคร
สนุกค่ะ
ยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ
อ่าอยากให้น้องแพรไหมเชิญชวนทุกท่านให้มาเป็นนักแสดงเหมือนน้องแพรไหมค่ะ
<laughs>
เชิญชวนให้ทุกคนมาเล่นละครแบบน้องแพรไหมค่ะทำยังไงคะฝึกฝน
ฝึกฝน
ค่ะแล้วก็ต้องกล้าแสดงออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่น้องแพรไหมบอกนะคะอ่ะต่อไป
อ๋อครับ
พูดถึงบริษัทมหามงคลฟิล์มที่ได้มาร่วมกิจกรรมเล่นละครครั้งแรกจ้ะ
ครับ
ก็รู้สึกดีใจและรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้รับบทเป็นนางเอกนะคะในเรื่องนี้ก็ขอบคุณทางมหามงคลฟิล์มนะคะที่ได้ให้โอกาสกับหนูนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
อืม
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจมากเลยค่ะ
โอ้โอ
อ่ะ ค่ะ
้
เป็นไงบ้างคะหนูน้อยตัวตัวน้อยเป็นไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับบริษัทเล่นละครเมื่อวานนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
โอ้โอ้โอ้
อ่าอ่าเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดเรื่องราวของละครเรื่องพระคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณพ่อแอร์สมบัติเมธานีนะครับขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ